ซีเกมส์ 2568 กำลังใกล้เข้ามาแล้วนะครับ แต่ล่าสุดเนี่ยมีมติสำคัญที่จะต้องจับตาครับ เพื่อความปลอดภัยของนักกีฬาทุกชาติ งานใหญ่ต้องเปลี่ยน location ครับ ทางกรรมการจัดซีเกมครั้งที่ 33 ครับ ก็ได้มีมติเปลี่ยนสถานที่จัดพิธีเปิดและปิดครับ จากท้องสนามหลวงมาเป็นราชมังกีฬาสถานครับ เพื่อเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยสูงสุดให้กับนักกีฬานั่นเองครับ ขณะที่ทางสนามหลวงเนี่ยก็จะกลายเป็นจุดไฟคบเพลิงครับ ส่วนพาราเกมก็จะย้ายพิธีเปิดปิดไปจัดที่นครราชสีมา ใช้ลานย่าโมเป็นสถานที่จุดไฟแทนครับ นอกจากนี้ครับก็ยังมีมติยกเว้นค่าใช้จ่ายให้กับนักกีฬาเมียนมาจำนวน 450 คน หากส่งนักกีฬาร่วมไม่ต่ำกว่า 850 คนครับสำหรับเรื่องของการเข้าร่วมของกัมพูชาท่ามกลางภาวะตึงเครียดทางการเมืองอย่างนี้นะครับ ทางกระทรวงการต่างประเทศก็เสนอให้รอผลการประชุม GBC ไทยกัมพูชาก่อนนะครับ เพื่อประเมินท่าทีอีกครั้งหนึ่ง ส่วนทางด้านของนายสรวงศ์เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับ ก็ย้ำว่าประเทศไทยพร้อมเป็นเจ้าภาพที่ปลอดภัย มั่นใจ และยกระดับมาตรฐานในทุกมิติครับ